สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องบัวกินแหลกค่ะ วันนี้นะคะน้องบัวนะคะจะมาทานส้มตำหมูยอค่ะดูสิคะน่าทานมากเลยผักวันนี้นะคะมีแตงกวาแล้วก็ชะอมต้มค่ะ มีขนมจีนด้วยค่ะ เอามาทานกับส้มตำนะคะ น้ำวันนี้นะคะเป็นน้ำอัดลมค่ะ ซ่าๆเลย โอ้ยอย่างแรกนะคะ ก็ต้องซดน้ำเลยค่ะ นะคะ อืม แซ่บมากค่ะ นี่นะจ๊ะ เน้นๆค่ะ โหทุกคนดู หมูยอค่ะ คำใหญ่ๆจ้ะ โอ้ย อร่อยมากค่ะ หมูยอค่ะ กี่เม็ดคะเนี่ย เจ็ด โอ้ย ขนาดเจ็ดเนี่ยขนาดนี้ สิบจะขนาดไหนคะ อุ้ยตัวน้องบัวนะคะเคยเคยกินสิบเม็ดมาแล้วนะคะ ก็ยังไหวค่ะ เนี่ยเจ็ดมันจะเป็นไรไปเนาะ โซยหนุ่มจีนนะ